ซ้อแอนอรดีสุดปังล่าสุดนะครับพรีเซนเตอร์เข้ารัวรัวสองตัวติดกันเลยสาวสีเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ ค่ะ
แล้วแอนอรดีต้องไปแก้บนด่วนอ่ะก่อนที่จะมาพูดถึงเรื่องนี้
อ่ะ ค่ะ
ช่วงนี้แอนอรดีกำลังเป็นกระแสนะ ช่วงนี้ร้องเพลงบอกว่า
ค่ะ
ฟังแล้วยังไงก็ขนลุก
ค่ะ
ตั้งแต่วันนั้นออกเพลงอะไรนะคู่กับคุณเอจิรากร
ค่ะแสนดี แสนดีออกในวันที่31ตุลาคมก็คือวันฮาโลวีน
อืม ครับผม ครับ
หากวันฮาโลวีนเขาปล่อยผีแต่เอ๊ะปล่อยเพลงอันนี้เป็นคำคมของคุณเอ๊ะจิรากรแล้วก็เพลงนี้ก็ความหมายดี
อ่า ครับ
เหมือนกับ การเล่าเรื่องเนาะแล้วก็ถ่ายทอดอารมณ์บทเพลงได้ดีสำหรับของคุณแอนอรดีเองก็คุณเอก็ชื่นชมตั้งแต่ที่ได้ร้องในรายการรายการหนึ่งนั่นคือรายการร้องข้ามกำแพง
ครับ
และเมื่อเห็นเสียงคุณแอนที่ร้องเพลงสตริงแล้วออกมาได้ไพเราะมาก
อืม
จึงเล็งเห็นตรงนั้นแล้วก็ ให้น้องแอนร่วม featuring กับเพลงนี้ด้วย
ครับผม
ค่ะ ก็เป็นอีกมิติหนึ่งเนาะที่น้องแอ่นได้แสดงความสามารถในเวอร์ชันของป๊อปร็อกค่ะ
ใช ครับผม พูดถึง แอน อรดีแล้วเธอเป็นศิลปินที่มากด้วยความสามารถจริงๆ เป็นคนที่มีความสามารถล้นหลามมากๆร้องได้ทุกแนว
ค่ะ ค่ะ
อย่างเห็นช่วงวันเกิดของแอนอรดีเนาะที่ร้องเพลงสตริง
ค่ะ
โอ้โห
ค่ะ
เพราะจับใจทุกเพลง
วันแต่งงานก็ร้องค่ะ
โอ้ชอบ แสดงว่าเธอร้องได้ทุกแนวจริงๆ แล้วล่าสุดอ่ะนำเพลงเก่าๆ
ค่ะ
อย่างเพลงของแม่พุ่มพวงขึ้นมาร้องบนเวทีใจเกินร้อย
ค่ะ ค่ะ
สะกดทุกสายตา
ใช่ค่ะ
ทุกคนทำอะไรอยู่ตอนนั้นต้องหยุดฟัง แค่เกริ่นขึ้นมาก็ขนลุกแล้วอะ
ใช่ค่ะ
เอาอย่างนี้สาวสีเรานั่งฟังอยู่ที่บ้าน ผ่านโทรศัพท์ยังขนาดนี้
ค่ะ
หน้าเวทีที่เครื่องเสียงตึมๆเนี่ยจะขนาดไหน
เนาะ ใช่ค่ะ
โอ้โห พูดแล้วก็น่าอิจฉาแฟนคลับแฟนเพลงที่ได้ไปรับชมจริงๆ
เนาะแต่ว่าใคร
ถ้ามีโอกาสมาแถวนี้เราจะไปอยู่เนาะ
ค่ะแต่ตอนที่น้องร้องเป็นเพลงใหม่แล้วก็เป็นเพลงในไลฟ์สดกลุ่มปิด
อืมอืม
EP พิเศษ
อืมฮึ
ก็เลยมีโชว์พิเศษไว้ให้สำหรับแฟนคลับ
ครับ
FC ค่ะสำหรับใครที่อยากดูย้อนหลังก็ยังซื้อได้นะคะเพราะกลุ่มปิดเนี่ยก็คือจะสามารถซื้อย้อนหลังได้แล้วก็ดูย้อนหลังได้ค่ะ
ครับผม อ๋อใช่ไหม ครับ ดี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 เนาะเผื่อคนที่ไม่ว่างดูในตอนนั้นก็อาจจะไปดูย้อนหลังก็ได้เนาะเพราะว่ามีอะไรพิเศษพิเศษมากมายเลย
เนาะค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มาขอพูดถึงว่าถ้า ใจเกินร้อยมาแถวนี้เราต้องไม่พลาดนะ ถ้ามีรับเชิญ LD ด้วยยิ่งดีเลย
ค่ะ ดีเนาะ
เอาถ้าพูดถึงอย่างนี้แล้วเรามาขอเช็คคิวงานกันสักหน่อยดีกว่าไหม
อ่าได้ค่ะได้ค่ะ
คิวงานของเดือนพฤศจิกายนของเฉพาะเธอเข้าไปดูของอันนั้นนะใจเกินร้อยนะ
ค่ะได้ค่ะ
คิวงานของคุณแอนอรดีนะครับ เป็นอรดีแบนด์เนาะ
ค่ะ
วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วนะที่10เนาะ
ค่ะวันที่10 ค่ะ
ที่ 10นะครับเป็นถ่ายรายการหมอลำไอดอลนะครับ แล้วก็รับเชิญหมอลำใจเกินร้อยอยู่ที่อำเภอทุ่งเขาหลวงนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเป็นงาน
ค่ะ
AB เนาะรับเชิญบนเวทีหมอลำใจเกินร้อย่
ใช ค่ะ
วันที่11ก็คือวันพรุ่งนี้นะครับ เป็นงานประเพณีแข่งเรือครับ
ค่ะ
ที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมานะครับ
ค่ะ
วันที่12รับเชิญหมอลำใจเกินร้อยที่จังหวัดยโสธรครับ วันที่ 14 นะครับ รับเชิญหมอลำใจเกินร้อยที่อำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬครับ
ค่ะ
วันที่ 15 นะครับ เป็นงานขึ้น ทำบุญขึ้นบ้านใหม่นะครับ ที่จังหวัด กาฬสินธุ์ครับ
ค่ะ
16 ไปถ่ายรายการหมอลำไอดอลอีกแล้ว
ค่ะและวันนี้ก็ถ่ายทำอยู่นะคะวันที่10ค่ะ
ครับ 17 นะครับ เป็นงานเทศกาลท่องเที่ยวงานงิ้วนะครับ ที่จังหวัดขอนแก่นครับ
ค่ะ ค่ะ
18 นะครับ เป็นงานเลี้ยงเกษียณนะครับ ที่อำเภอชื่นชมจังหวัดมหาสารคามครับ
ค่ะ
19 นะครับ เป็นงานที่ 1 นะครับ เป็นงานเทศกาลงานวัดนะครับอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาครับ
ค่ะ
งานที่ 2 เป็นรับเชิญหมอลำใจเกินร้อย
ค่ะ
ที่จังหวัดมหาสารคามนะครับ
ค่ะ
วันที่ 21 นะครับ รับเชิญหมอลำใจเกินร้อยที่อำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่น
ค่ะ
22 นะครับ อยู่ที่ร้านเอกมัยอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีครับ
ค่ะ
23 เป็นงานฟรีคอนเสิร์ตตลาดนัดกระบือนะครับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับ
ค่ะ
20อ๋อเดี๋ยวงานแรกเนาะ
ค่ะมีสองงาน
งานที่ 2 นะครับ เป็นรับเชิญหมอลำใจเกินร้อยนะครับ ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ วันที่ 24 ครับ เป็นงานกฐินแม่ เลี่ยมทองนะครับอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรครับ งานที่ 2 ของวันที่ 24 นะครับ เป็นรับเชิญหมอลำใจเกินร้อยครับ ที่อำเภอภูเวียง จังหวัดขอนแก่น
ค่ะ
25 เป็นงานมงคลสมรสนะครับ ที่หอประชุมนานาชาติ จังหวัดขอนแก่นนะครับ
ค่ะ
งานที่ 2 เป็นรับเชิญหมอลำใจเกินร้อยที่อำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพูครับ
ค่ะ
26 นะครับ เป็นเทศกาลงานท่องเที่ยวงานงิ้วนะครับอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมาครับ 27 นะครับ เป็นงานประเพณีลอยกระทงครับอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูครับ 28 เป็นงานเทศกาลไหมนานาชาติจังหวัดขอนแก่นนะครับ 29 เป็นงาน ร่วมโชว์บนขบวน คานิว่ารถแห่นะครับ จังหวัดขอนแก่นครับ งานที่ 2 เป็นงานคอนเสิร์ตปิดวิกนะครับอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูครับ
ค่ะ
วันที่ 30 นะครับวันสุดท้ายของเดือนนะครับ เป็นงาน ร้านตะวันนัวครัวอีสานนะครับ ร้านตะวันนัวครัวอีสาน
ค่ะ
จังหวัดนครพนมครับ อันนี้เป็นคิวงานของอรดีแบนด์นะครับ
ค่ะส่วนใจเกินร้อยหมอลำวงใหญ่เนาะก็วันที่ 10ที่แรกก็ขอยืนยันสถานที่แล้วก็ได้สถานที่แล้วค่ะเป็นงานรับเชิญ
งานที่เหลือเป็นไงบ้างของเดือนนี้ อ่า
น้องแอนอรดีเนาะวันที่10อยู่ที่บ้านจานสวิตค่ะตำบลจานอำเภอทุ่งเขาหลวงจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ครับ อืม
วันที่11เป็นของหมอลำใจเกินร้อยค่ะบ้านดงใหญ่พัฒนาตำบลโคกมะม่วงอำเภอปะกาจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
ครับ
วันที่12รับเชิญ AB ค่ะเป็นงานป่าติ้ววัสดุจังหวัดยโสธรค่ะ
อ่า ครับ
วันที่13ใจเกินร้อยบ้านภูตะขาบตะคามอำเภอท่าศิลา อำเภอท่าศิลาอ๋อเนี่ยเขาเขียนอำเภอสองรอบขออภัยค่ะอำเภอสองดาวจังหวัดสกลนครค่ะ
ครับ
แล้วก็วันที่14เป็นงานรับเชิญน้องแอนค่ะก็เป็นวัดโนนวังเยี่ยมค่ะจังหวัดบึงกาฬอำเภอเมืองเนาะ
ครับ
วันที่15บ้านโพนนกอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีค่ะ
ครับผม
วันที่16บ้านนาสูง อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษอันนี้เป็นหมอลำใจเกินร้อยเนาะ
ครับ
ค่ะแล้วก็ที่7นะคะบ้านทรายมูลอำเภอทรายมูลจังหวัดยโสธรค่ะวันที่18บ้านหนองไก่ขาวอำเภอทรายมูลจังหวัดยโสธรค่ะ
อืม
วันที่19รับเชิญน้องแอนอรดีบ้านหนองโก อำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามค่ะใกล้บ้าน
ครับผม
ค่ะวันที่21วันที่20ขออภัยค่ะวัดบ้านท่าแดง อำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิค่ะ
ครับ
วันที่21รับเชิญน้องแอนอรดีบ้านห้วยเตยอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นค่ะใกล้บ้านน้องแอนอันนี้ค่ะวันที่22บ้านท่างามอำเภอโพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ครับผม
วันที่23รับเชิญน้องแอนบ้านขาม อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะวันที่24ก็รับเชิญน้องแอนค่ะบ้านดินดำ อำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นค่ะวันที่25ก็รับเชิญน้องแอนเหมือนกันค่ะบ้านห้วย มารีอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ วันที่26บ้านหินลาดหมอลำใจเกินร้อยนะคะ อำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดรธานีวันที่27วัดนิคมลำนารายจังหวัดลพบุรี
อืม
ค่ะ แล้วก็วันที่28วัดบ้านบุใหญ่ อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาวันที่29หจก.ไทยอุดรเฟอร์นิเจอร์ อำเภอเมืองจังหวัดอุดรค่ะวันที่ 30งานงิ้วหนองเรืออำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นค่ะอันนี้เป็นเดือนพฤศจิกายนนะคะ
ครับ ครับผม ครับผมแต่นี่เป็นคิวงานของอรดีแบนด์แล้วก็ทั้งของใจเกินร้อยนะครับที่มีรับเชิญแอนอรดีด้วยเนาะอ่ะอย่างที่เราเกริ่นไปเมื่อต้นคลิปนะครับที่บอกว่า2วันได้พรีเซนเตอร์2ตัวไปมูที่ไหนมานี่นะครับเป็นจากทาง
ค่ะ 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 โอ้
Facebook ของผู้จัดการนะครับคุณไก่โต้งนะครับผมก็ได้โพสต์ว่าได้พรีเซนเตอร์2ตัวเลยนะ
ค่ะ ภายใน2วันด้วย
ภายใน2 วันแล้ว
อ่า
มีบอสบอยสิริชัยมาคอมเมนต์ปุ๊บปั๊บเลยบอกว่าต้องมาแก้บนกับอาจารย์บอยว่างั้น
อ่า โอ้ ซอแอนว่าไงบ้างยังไม่ทันมาตอบ
นี่ ก็ยังไม่ทันมาตอบยังไม่เห็นมั้ง
ยังไม่ทันมาตอบ แต่สักพักก็คงมาตอบ
ใช่ครับอ่ะก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับซอแอนอรดีนะครับที่ได้พรีเซนเตอร์2ตัวเนาะถือว่าปังมาก
ค่ะ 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 ค่ะจากก่อนหน้านี้ก็มีพรีเซนเตอร์ผลิตภัณฑ์นะคะแบรนด์ซีเนฮาก็ถือว่าขายดิบขายดีค่ะและน้องแอนก็ใช้จริงแถมยังเอามาแจกจ่ายลูกน้องแล้วก็สอนการแต่งหน้าด้วยนะสำหรับบอสบอยศิริชัยคือทั้งคู่คือ
ครับ ครับผม
ร่วมด้วยช่วยกัน
ครับผม
ไม่ว่า คนไหนจะมีงานหรือไม่มีงานก็ว่างก็ไปดูแลกันตลอดสำหรับสองคนนี้ล่าสุดได้เห็นโมเมนต์น่ารักขอพูดหน่อยนิดนึง
ครับ ครับ
โมเมนต์ที่ยามเจ็บป่วยเนาะใครก็ต้องอยากให้ คนที่เรารักแล้วเราก็รักเขาเนี่ยมาดูแลคอยอยู่เคียงข้าง
ครับ
และทั้งคู่เราได้เห็นภาพเนี้ย2ครั้งแล้วนะจากครั้งนั้นก็โควิดเนาะ
ครับ
ที่ติดโควิดแล้วนอนที่ไม่สบายแล้วพักผ่อนด้วยกันก็เป็นทั้งคู่เลยก็คือตอนนั้นก็เข้า แอดมิดด้วยกันเข้าน้ำเกลือเข้าอะไรเรียบร้อย แล้วก็กลับมาแสดงเหมือนเดิม และก็ครั้งนี้ก็เหมือนกันติดไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์บีทั้งคู่ก็เป็นวันที่อยู่ด้วยกันพอดี แล้วก็น้องแอนก็ได้ขึ้นเวทีหมอลำใจเกินร้อยแทนหัวหน้าบอยศิริชัย เพราะหน้าที่ก็คือซอใจเกินร้อย แล้วก็ทำเอาแฟนคลับ FC ชื่นชมน้องแอนอรดีเป็นอย่างมากว่าทำออกมาได้ดีไม่มีผิดพลาด แต่ว่าสำหรับบอสบอยศิริชัยเองแล้วก็ คือด้วยความที่บอสบอยศิริชัยตั้งใจทุ่มเทแล้วก็จะทำวงหมอลำใจเกินร้อยเนี่ยคือตั้งใจมากๆ แล้วก็รักองค์กรนี้มากๆก็เลยแบบ รู้สึกแบบว่าตัวเองไม่ได้ขึ้นแล้วอาจจะทำให้เจ้าภาพไม่พอใจหรือเปล่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเจ้าภาพโอเคนะเจ้าภาพก็บอกว่าไม่เป็นไรเข้าใจเนาะเพราะว่ามันเป็นเหตุที่สุดวิสัยจริงๆสำหรับการเจ็บป่วยเนาะ
อืม ครับ ครับผม
ค่ะแต่ทั้งคู่ตอนนี้ก็หายดีแล้ว แล้วก็รับงานได้ปกติแล้วก็ไปงานได้ทุกที่เลยค่ะ
ครับ
ค่ะ
นี่ก็คือข่าวสารที่เรานำมาเล่าให้ FC แฟนคลับบ้านทาง AB และก็ FC แฟนคลับหมอลำได้รับฟังนะครับ
ค่ะ
ก็คือเป็นข่าวของทั้งคุณแอนอรดีและก็บอสบอยศิริชัยนะครับเนาะส่วนใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราสองคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ